ไหลรัวๆอยู่โอ้โหเคมาหรือเปล่า สวยฮะหมวกกันน็อก โอ้โห โคตรตึงวายคู่นะฮะโอ้โหโคตรสวย สวยฮะโอ้โห สวยฮะโอ้โหตัวแพงซะด้วยช็อตนี้ โอ้โห 2,400 ฮะท่านผู้ชม โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่เกม Knockout ความมั่นคงของค่าย PG นะฮะ ก็สำหรับใครที่กำลังเข้ามารับชมคลิปเฮียเหลาอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะฮะ วันนี้เรามาทุน300 บาทนะทุกคน มาดูกันว่าจะปังหรือเปล่านะฮะ ไปครับไปลุยกันเลย ขอเริ่มที่เบ็ด5เลยแล้วกันนะฮะ ไปครับ มานะครับหมุนแรกไงต่อ ยังไหลอยู่เคมาสวยฮะ ยังไงต่อฮะโอ้โหไหลรัวๆ โอ้โห สวยฮะตัวนี้ โอ้โห ช็อตแรก700เลยฮะท่านผู้ชม ไปกันต่อเลยฮะ โคตรตึง ยังไม่หยุดสวยฮะโอ้โหไหวคู่ เจมาหรือเปล่า เอยังอยู่ฮะ สวยฮะโอ้โห คอมโบโคตรโหด ยังไม่หยุดอีกครับท่านผู้ชม โอ้โห ไหลรัวๆมาดูตัวไหนโอ้โหคิว สวยฮะโอ้โหช็อตนี้800เฉยฮะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรตึง ไปกันต่อเลยฮะ เอมาหรือเปล่า ยังอยู่ฮะท่านผู้ชม สวยฮะโอ้โห แต่ละชุดโอ้โห ชุดนี้ โคตรตึงตัวไหนเอ่ย เคมาก็หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ 130ไปกันต่อเลยฮะ สวยฮะโอ้โหไหลโคตรดี ดูนะท่านผู้ชมโอ้โห ยังอยู่ฮะ ไหลรัวๆอยู่โอ้โหเคมาหรือเปล่า สวยฮะหมวกกันน็อก โอ้โห โคตรตึงนะผู้ชมเบ็ด5เดี๋ยวเราลองมาซื้อฟีเจอร์กันนะทุกคน ขอไปที่เบ็ด10ไปแล้วกัน ไหนๆก็บวกมาแล้ว750มาลุ้นกัน ซื้อฟีเจอร์เบ็ด10ไปเลย มาแล้วฮะท่านผู้ชม มาลุ้นกัน จะปังหรือจะปูด หมุนแรกยังไม่มา มาแล้วฮะท่านผู้ชม ยังไงต่อฮะ ไม่ไหลนะ ยังเงียบอยู่นะท่านผู้ชมโอ้โหซื้อฟรีไปยังไม่ได้ทุนคืนเลย ยังไงฮะ โคตรเกลือ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่ไหลเลยฮะท่านผู้ชม สองหมุนสุดท้ายเป็นไง สวยฮะ คิวมาหรือเปล่า ไม่มานะ โอ้โห ยังไงเอ่ยตานี้ ซื้อไป 1,200โอ้โหได้กำไร300นะท่านผู้ชม มาถือว่าไม่ขาดทุนนะ มาไปกันต่อเลยฮะใส่ไปที่เบ็ด10ไปแล้วกัน สวยฮะเคมาไหม สวยครับแบบนี้ โอ้โหปลายคู่มาซะด้วย เอไม่มานะฮะ มา สัก 4-5 หมุน ไหนๆก็บวกมาแล้วจะได้เลิก10มาหรือเปล่า10ต่อนะท่านผู้ชม วายคู่มาฮะโอ้โหโคตรสวย สวยฮะโอ้โห สวยฮะโอ้โหตัวแพงซะด้วยช็อตนี้ โอ้โห 2,400ฮะท่านผู้ชมโคตรตึง โอ้โหเล่นแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมบวกมา 5,000 กว่าบาท ก็โอเคครับวันนี้เราก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะก็กราบสวัสดีครับ